วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ คือเป็นวันปีใหม่ไทย โดยที่สังคมก็บอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข หมายความว่าเมื่อถึงเทศกาลนี้แล้ว เราก็มีความสุข ใช่ไหม ในเมื่อบอกว่าเทศกาลแห่งความสุข ก็แสดงว่าเมื่อถึงเทศกาลนี้เราก็มีความสุข ที่คนบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขก็เพราะว่าได้กลับบ้านไปเจอกัน อันนี้ก็เป็นความสุขประการหนึ่ง ได้เล่นน้ำประแป้งกันสนุกสนาน อันนี้ก็เป็นความสุขอีกประการหนึ่ง ได้กิน ได้เที่ยว ได้ดื่ม ก็เป็นความสุขแบบโลกโลกนะ อีกประการหนึ่ง เขาก็เลยเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งความสุขนี้อาจจะกินเวลา สามวันก็ได้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะแต่ปีนี้มีวันอาทิตย์เพิ่มอีกวันหนึ่งก็เลยเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นเวลาสี่วันที่บางทีก็ไปเที่ยวไปสนุกสนานไปเล่นน้ำ ได้เป็นเวลาแห่งการพักผ่อน แต่ว่าความสุขที่เราบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข หรือว่าเมื่อเราถึงวันสงกรานต์แล้วเรานะเจอความสุขเนี่ยความสุขเหล่านี้เนี่ยเกิดจากอะไร ความสุขเหล่านี้ก็เกิดจากการสัมผัส การกระทบ การสัมผัส เช่น ตาเราเห็นคนในครอบครัว แล้วก็ได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง ก็สัมผัสทางตา ตาเห็น ได้พูดคุย หูได้ยินเสียง แล้วก็เป็นความรู้สึกทางจิตใจว่าได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาพูดคุยกัน เป็นความคิดถึง ก็เรียกว่าความสุขมันก็ส่งมาถึงที่ใจ จากสิ่งที่ตาเห็น จากสิ่งที่หูได้ยิน จากเรื่องราวที่คิดถึงกัน แล้วก็ได้พูดคุยกัน ก็เป็นความสุขเมื่อได้เจอกัน แต่อย่าลืมนะ เจอกันทะเลาะกันก็มี แล้วเวลาได้ไปดื่มไปกินไปเที่ยว ก็ความสุขจาก อาหารที่อร่อยอร่อย หรือว่าดนตรีที่เราก็บอกว่าเพราะ หรือสถานที่บรรยากาศต่างๆ หรือว่า เมื่ออากาศร้อนเราก็รดน้ำก็มีความรู้สึกว่ามันดับจากร้อนเป็นเย็น เราก็พิจารณาว่าอ๋อเนี่ยเลยรู้สึกว่ามันเป็นเป็นความสุข ประมวลลงมาแล้วว่า เรียกว่าความสุข มันก็เป็นความสุข แต่มันก็เป็นความสุขที่ ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมมามองไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ช่างน้อยซะเหลือเกิน สามวันก็แล้วแต่หรือว่าปีนี้สี่วันก็แล้วแต่ ช่างเป็นเวลาที่น้อยซะเหลือเกิน สี่วันนี่ไม่ได้หมายความว่าเล่นน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งสี่วันนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอ ญาติหรือไม่ได้ว่ามีเสียงหัวเราะ ตลอดทั้งสี่วัน แต่มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราก็นิยามมันว่าเป็นความสุข แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ น้อยซะเหลือเกินเมื่อเปรียบเทียบกับ ในหนึ่งปีนะสามร้อยหกสิบห้าวัน สามร้อยหกสิบห้าวัน กับสี่วันนี่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะบอกว่า เวลา สี่วันนะเป็นความสุขแล้วเวลาอีก สามร้อยหกสิบเอ็ดวันนั่นนะ มันไม่ใช่ความสุขหรือนะ เออมันจะเป็นความทุกข์หรือเปล่า อันนี้ก็ สุดแล้วแต่ว่า แต่ละคนเผชิญอะไรพบเจออะไร นี่ถ้าบอกว่า <coughs> อย่างนี้แล้วถ้าเกิดอย่างนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าได้ได้ดื่มกินเที่ยว แล้วมันเป็นความสุขสามวันสี่วัน โอ้ ถ้าเรามี วิธีคิดแบบนี้ แน่นอนว่าคนเราก็ปรารถนา เพิ่มความสุขขึ้นไปอีก เราก็จะต้องบอกว่าโอ้อย่างนี้เดี๋ยวจะต้องมีดื่มกินเที่ยวทุกๆทุกๆอาทิตย์เลยนะ ปีหนึ่งห้าสิบกว่าอาทิตย์ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอาทิตย์ ก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น อีกเป็นร้อยวันเลยถ้าเราดื่มกินเที่ยวทุกวันศุกร์วันเสาร์ อ้าวคูณสองเข้าไปก็เป็น หนึ่งร้อย นี่ก็มีจะมีความสุขนะเป็นร้อยวันเลย ให้ดื่มกินเที่ยว อันเนี้ยเป็นความสุขในเชิง ปริมาณ แล้วก็เป็นความสุข อย่างในทางโลก ถ้าเราพิจารณานะลึกๆไปจริงๆแล้วนะ มันมีความทุกข์ แฝงอยู่ มันมีความทุกข์แฝงอยู่ แม้ว่าได้กันได้ได้เจอกัน กับบุคคลอันเป็นที่รัก หรือคนในครอบครัวมาเจอกันมาสังสรรค์กัน แม้ว่าการเจอกันนั้นน่ะ เราทานข้าวธรรมดาหรือเราไม่ได้ทานอะไรเลย ได้พบเจอกันได้สนทนาพูดคุยได้ รดน้ำดำหัวได้ปะแป้งได้ลูบหัว ลูบหัวลูบเกล้ากัน ก็ เป็นความสุขอยู่นะ แต่ถ้าเราทำใจให้นิ่งๆ สักนิดหนึ่ง เราจะเห็น ความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ มีโยมท่านหนึ่ง แต่ตอนนี้บวชเป็นพระแล้ว เขาเคยดูโฆษณาโฆษณาหนึ่ง เป็นโฆษณาของประเทศจีนนะเป็นเป็นโฆษณาเกี่ยวกับ เรื่องวันตรุษจีนคนกลับมาเจอกัน แล้วมันเป็นโฆษณาที่เกี่ยวกับเรื่องของตะเกียบ ว่าตะเกียบเนี่ยมันมีความผูกพันกับ วิถีชีวิตผู้คนตั้งแต่ตอนเด็กๆเอ่อ พ่อแม่สอนให้ใช้ตะเกียบ เด็กก็ใช้ไม่เป็น อยากจะกินก็กินไม่ได้อยากจะคีบอาหารก็คีบไม่ได้จน ร้องไห้ จนโตขึ้นมา ไปเรียนหนังสือใช้ตะเกียบ คีบอาหารเข้าปาก จนโตขึ้นมานะ ไปกินข้าวกับเพื่อนจนไป มีตะเกียบคีบอาหารให้แฟน จน วันตรุษจีนคนมาเจอกันนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เด็กเด็กจะเอาตะเกียบไปคีบอาหารก่อนผู้ใหญ่ก็ก็ถูก คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวก่อนลูกรอก่อนเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เริ่มทานก่อนอพอเริ่มทานปุ๊บ ก็ทานอาหารร่วมกัน มีเสียงประทัดมีเสียงพลุต่างๆหรือแม้กระทั่ง คนจีนที่ ไปอยู่ ต่างประเทศไปอยู่ทาง ทางประเทศตะวันตก ก็ตั้งโต๊ะไหว้บรรพบุรุษแล้วเอาตะเกียบวางไว้ แล้วก็บอกว่าอาป้าอาม่าวันนี้วันตรุษจีนแล้วกินข้าวกัน พระ ที่ตอนนั้นท่านเป็นโยมเนี่ยแหละตอนนี้ท่านบวชเป็นพระแล้วนะ ท่านบอกว่า ท่านเห็นโฆษณาเนี้ย ท่านไม่เห็นเป็นว่ามันเป็นความสุขเลย คือปกติโฆษณาเนี่ยก็จะต้องนำเสนอ สิ่งที่เป็นความสุขให้คนประทับใจให้คนเข้าใจ แต่ท่านบอกว่า ท่านมองไปแล้วเนี่ย เห็นแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย วันที่คนมาเจอกัน อย่างในโฆษณาเนี่ยเป็นวันตรุษจีน แต่ของเราในวันสงกรานต์นะ วันที่คนมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็บอกว่าเออมันเป็นวันของความสุข แต่ท่านมองเห็นแล้วเนี่ย ท่านเห็นทุกข์ทั้งนั้นเลย ทุกข์เพราะมันพลัดพรากกันไปตั้งเป็นปีแล้วต้องมาเจอกัน แล้วเดี๋ยวก็ทายได้เลยในอนาคตวันใดวันหนึ่ง คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตจากกันไปทีละคนสองคน ก็ทุกข์อีก มองในมุมสั้นๆของคนอื่น ก็มองว่ามันเป็นความสุข แต่ว่าพระที่ท่านปฏิบัติธรรมรูปนี้นะ กรณีศึกษานี้คือรูปนี้ ท่านบอกว่ามันทุกข์มากเลย ทุกข์มหาศาลเลย แค่โฆษณาตะเกียบ แค่คู่เดียวเนี่ย เป็นเด็กกว่าจะกิน กว่าจะโต พัดพรากจากกันไปเจอกัน แล้วก็ต้องพัดพรากถาวรอีก ตอน ตอนท้าย ดังนั้นเนี่ย คนโดยทั่วไปนี้ เราก็เห็น เราก็คุ้นชินกับสิ่งที่เรานิยามมันว่าความสุขเนี่ย จากสิ่งที่มากระทบทางอายตนะต่างๆ อาหารอร่อย เสียงดนตรีเพราะ หรือว่าการได้เจอบุคคลเป็นที่รักมันก็ชุ่มชื่นจิตใจ มันเหมือนกับว่าเราเหมือนเราเข้าไปในป่าป่าหนึ่ง เราก็เห็นว่า ของในป่ามันมี มีอยู่เท่านี้ แล้วเราก็กลับออกมาจากป่า เข้าไปในป่าไปหาหน่อไม้ ไปขุดหน่อไม้ ไปเก็บสมุนไพรอะไรต่างๆ เราก็บอกเออนี่เราได้ของในในนี้แล้ว แต่ว่าคนที่มีวิธีวิธีวิธีการนะ เขาสามารถขุดนะ สมมติมีจอบมีเสียมหรือมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ สามารถขุดลงไปในดินนะไปเจอ สมมติไปเจอแร่ สายแร่ สายแร่ทองคำอย่างนี้นะ เข้าไปในป่าเหมือนกันนะ คนหนึ่งได้ทองคำติดออกมา เป็นผงทองอย่างนี้นะ ก็มาขายได้ราคาสูงกว่า อันนี้อุปมาในมุมหนึ่งนะ อุปมาอุปไมย เหมือนกันนะ คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย ถ้าเราคุ้นชินแต่สิ่งที่เราเจออยู่เป็นประจำ เราก็จะเห็นว่าแค่นี้แหละ มันเป็นความสุข สุขจากสิ่งที่สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจ สุข สุขจากอายตนะต่างๆเนี่ย แต่แม้มันก็ต้องรอปีใหม่ทีถึงจะได้ฉลองที สงกรานต์ทีถึงจะได้ฉลองที แล้วก็เรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข และมันก็เป็นสุขที่ทุกข์ซ่อนอยู่ แต่เรา อาจจะ ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราอยากจะได้ความสุขอะเราอาจจะไม่ต้องไปใช้วิธีแบบนั้น การขุดเหมืองทองนี่ก็คือ อุปมาด้วย การที่เรา ปฏิบัติธรรมเจริญสติ ถ้าเราเจริญสติเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า สติเราอยู่กับตัว ใจเราเนี่ยอยู่กับตัว แล้วใจเราก็อยู่กับตัวตลอด ทั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน ความสุขนี่มันเป็นเรื่องของ ความสงบแล้วก็ความคิดเห็นที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิเนี่ย เกิดขึ้นกับเราตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน เมื่อเรา บ่มเพาะเนี่ยการปฏิบัติธรรมอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ย หรือบางทีอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้น ก็จะมี คนหลายคนบอกว่าเล่นน้ำไม่สนุกแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่เห็นว่ามันสนุกตรงไหนเล่นน้ำสนุกตรงไหนไม่เห็นว่าเล่นน้ำสนุกตรงไหน หรือบางทีอายุมากเข้า ผ่านชีวิตมาเยอะเข้า ก็มีความรู้สึกว่า กินเหล้าไม่อร่อยแล้ว ไม่เห็นว่าเหล้าอร่อยตรงไหน กินเหล้าไม่อร่อยแล้ว หรือบางคนก็อาจจะมีความคิดว่า เออเมื่อก่อน เจอเพื่อนนี่ คุยกันตลกปกฮาสนุกสนานเฮฮา เดี๋ยวนี้ก็เจอกันก็ คุยกันเรื่องธรรมะ คุยกันเรื่องที่เป็นประโยชน์ ถามสารทุกข์สุขดิบถามสุขภาพ นะเป็นห่วงเป็นใยกัน ยังเจอกันเหมือนเดิม ยังคุยกันเหมือนเดิม แต่เรื่องที่คุยนี้ มีสาระมากขึ้น มีสาระมากขึ้น คุยถามถ่ายเรื่องสุขภาพเป็นยังไงหรือว่า ไปทำความดีทำอะไรต่างๆที่ไหน ไม่ได้คุยเปื้อนเปอะ ถ้าเกิดว่าสติปัญญาน้อยบางทีก็คุย เรื่อยไปจนบางทีนินทากัน หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่เป็นต้น ดังนั้น เราบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ เป็นเทศกาลของความสุข แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเชื่อ ที่เขาพูดหมดทุกๆคน บางทีมองไป มันเป็นเทศกาลของความสุขจริงไหม บางคนอุบัติเหตุในช่วงนี้เจ็ดวันอันตรายนี้ บางคนเสียชีวิต นะ เสียชีวิตก็มีอุบัติเหตุก็มีเสียทรัพย์ก็มี บางคนต้องร้องไห้เพราะเทศกาลสงกรานต์ก็มีมีไหม มีนะบางทีคนเป็นบางทีคนที่รัก ไปนอกใจหรือว่าไปกินเหล้าไป จนอุบัติเหตุหรือว่าทำอะไรต่างๆเพราะมันเป็นเรื่องของโลกนะ เหมือนหลวงปู่มั่นบอกว่า ดีใดไม่มีโทษดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ ฉลองอยู่มีความสุขอยู่แต่มันเป็นสุขที่ยังให้โทษอยู่ นะก็ยังไม่ใช่ดีเลิศ ถ้าดีใดไม่มีโทษดีนั้นชื่อว่าดีเลิศเนี่ย จริงๆแล้วบางทีเราก็ อาจจะมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องฉลอง หรือไม่ต้องฉลองก็ได้มั่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มองคนในโลกนี้ว่าเขาทำผิดทำอะไรหรอกนะ ก็เข้าใจว่าเออมันก็เป็นวิถีของโลกเขานะ เออก็ เป็นความสุขของเขาเป็นวิถีของโลกเขา ในวันก่อนไป วัดในในในเมืองระยอง ไปสวดมนต์ เจอพระผู้ใหญ่วันสงกรานต์นี่แหละ ท่านก็บอกว่า เขาไปแห่รอบเมือง แล้วก็ท่านก็ต้องพรมน้ำมนต์ แล้วก็ เออแน่นอนนะประชาชนก็บางทีก็รดน้ำท่านบ้างสาดน้ำท่านบ้าง แห่ไปรอบเมืองพรมน้ำมนต์ไปรอบจังหวัด ท่านก็พูดคำหนึ่งดีนะท่านก็บอกว่า ให้เขาวันหนึ่ง ความสุขของเขาให้เขาวันหนึ่ง เราถามว่าเอาอย่างนี้หลวงพ่อก็ต้องโดนสาดด้วยสิ ท่านก็ไม่เป็นไรหรอกให้เขาให้เขาวันหนึ่งความสุขของเขา นี่คือความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ พระผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าความคำว่าให้เขาวันหนึ่งความสุขของเขาเนี่ย นี่คือ แปลความเป็นธรรมะนี่ ตีความเป็นธรรมะได้ไหม เยอะแยะมากมายเลยนะ อ่าดังนั้นวันสงกรานต์นอกจากเราพิจารณาเรื่อง เทศกาลแห่งความสุข อ่าไอความสุขแบบนี้แล้วมันก็จะมีความสุขที่มันลึกไปกว่านี้นะอุปมาเหมือน ขุดทองเหมือนอย่างที่บอกนะ ก็คือความสุขจากการปฏิบัติธรรมนะ เอาเราลองดูนะถ้าเกิดว่าใครเคยปฏิบัติธรรม เคยนั่งสมาธิเคยปฏิบัติภาวนานะ ถ้าเราเจอสมาธิที่ลึกๆจริงๆเนี่ย เราจะเปรียบเทียบได้เลยว่า มันเป็นมันมีความสุขมาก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 กว่า มากกว่า กินเหล้ามากกว่าร้องเพลงมากกว่าสนุกสนานร้องรำทำเพลงเนี่ยเยอะเลยนะ ปริมีปริมาณมันจะมหาศาล เยอะกว่า ความสุขแบบโลกโลกเยอะเลยนะ แต่อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนเนี่ยต้อง ทำเองนะ ถ้าเรายังทำไม่ถึงล่ะ ถ้าเรายังทำไม่ถึงเราบอกโอ้โหเรายังไม่มีเวลานั่งสมาธิทำไม่ถึง เรายังยังอยู่สุขแบบโลกโลกอยู่นะ สุขแบบร้องรำนำเพลงกินเที่ยวอยู่ไม่เป็นไร แต่ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม อย่างน้อยๆเนี่ยศีลห้าเราต้องเคร่งครัด ต้องพยายามให้มีศีลห้าเคร่งครัด เคยเจอ คนที่ เราก็มีความรู้สึกว่า แหมในเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยนะ ถ้ามีศีลห้าดีนะ จะไม่เกิดเหตุร้ายนี้ขึ้น แหมถ้าเกิดคนนี้ รักษาศีลห้าดีก็จะไม่ประสบ อุบัติเหตุในชีวิตนะ แบบนี้นะ ไม่ใช่อุบัติเหตุรถชน อุบัติเหตุชีวิตเนี่ยคือถ้าเกิดประคับประคองตัวเองดีก็ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมดีนี่ ชีวิตมันก็จะเป็น step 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 ของมันไปอย่างเงี้ย อาจจะไม่หวือหวาหรอกแต่ว่าไม่ตกหลุมตกบ่อ เราลองดูเวลาลองดูบางที เขาจับ ข้าราชการทุจริตหรือว่าคนทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าคนทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะมีคำนี้อุทานขึ้นมาในใจ แม้ถ้าเกิดว่า รักษาศีลห้าดีนะ ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมากหรอกชีวิตมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จ ในที่สุด อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าเรา ปฏิบัติธรรมได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าเราบอกว่า เรายังไม่เจอสมาธิที่ลึกๆอย่างนั้น เรายังไม่เจอปัญญาที่ปล่อยวางได้เยอะๆขนาดนั้น ก็ทำความดีไว้ แล้วก็อยู่ในกรอบศีลห้าอยู่ในกรอบศีลธรรมอย่าละเลย อย่าละเลยความสุขจากการ ทำตัวเราเองให้ดีขึ้น อย่าไปปรารถนาแต่ความสุขที่ทำตัวเราเองให้ แย่ลงต่ำลง ให้ปรารถนาความสุขที่ ทำตัวเรา ให้ดีขึ้น ทำกายวาจาใจ ของเราให้ดีขึ้น เอาวันนี้เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์อาตมาภาพและคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทุกๆท่าน ที่นำข้าวปลาอาหารมาถวาย แล้วก็วันนี้มีพิจารณาบังสุกุล เอ่อเป็นความกตัญญูอุทิศให้กับท่านผู้ล่วงลับไปแล้วก็ตั้งใจน้อมเอาคุณงามความดี การทำบุญกุศลในวันนี้การนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ การรับฟังธรรมะในวันนี้อุทิศเพิ่ม นอกจากบุญจากอาหารอุทิศเป็นบุญจากการปฏิบัติธรรมเพิ่ม ให้กับผู้ที่เราอุทิศ บุญกุศลไปให้นะขออนุโมทนาเจริญพร